ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่บ้านหนองยาลักษ์ตำบลพุทราอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ภารกิจดีๆเช้าวันนี้ พวกเราจะพาไปชมกระบวนการทำขนมจีนแบบแป้งหมักสูตรโบราณ ที่เชื่อว่าหลายๆ คนก็ไม่เคยเห็นกระบวนการทำมาก่อน และเราจะได้เรียนรู้ภูมิปัญญาโบราณอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันค่ะ
คุณตาคุณยายปราชญ์ชาวบ้านที่จะมาช่วยสอนเราในวันนี้คือ คุณตาโก้ง คุณยายปิ่น คุณยายม่าน และคุณยายแหววค่ะ ในการทำขนมจีน คุณตาคุณยายบอกกับเราไว้ว่า จะต้องใช้ข้าวเจ้าพันธุ์เหลืองปะทิวในการทำ ข้าวเจ้าเหลืองปะทิวหนึ่งสองสาม เป็นข้าวเจ้าพื้นเมืองพันธุ์หนัก ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้เฉพาะฤดูนาปี เป็นข้าวพื้นแข็ง เมื่อหุงสุกจะร่วนเป็นตัว ไม่เกาะกันเป็นก้อน แล้วหุงขึ้นหม้อ เมื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เส้น จะได้เส้นที่เหนียวไม่ยุ่ยหรือขาดง่าย คุณค่าทางโภชนาการ ข้าวเหลืองปะทิว เป็นข้าวเจ้าที่มีเปอร์เซ็นต์อะมิโลสสูง เมื่อหุงสุกจะแข็ง ร่วน ข้าวกล้องของข้าวเหลืองปะทิว มีสารอาหารไนอาซีน หรือวิตามิน บี สาม ปริมาณ เก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าข้าวกล้องจากข้าวพันธุ์อื่นๆ ช่วยในการหมุนเวียนของเลือด และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ก่อนที่เราจะทำเส้นขนมจีน คุณตาโก้งจะต้องนำข้าวไปแช่ในน้ำไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หรือจนกว่าข้าวจะขึ้น ในการแช่ข้าวนั้น ห้ามนำมือไปคนหรือสัมผัสข้าวในน้ำ เพราะจะทำให้ข้าวแข็งเป็นไต นำไปตำไปนวดก็จะไม่ละเอียด น้ำที่ใช้ในการแช่ข้าวคือ น้ำฝน เราจะไม่ใช้น้ำประปาในการแช่ เพราะน้ำประปามีคลอรีน ถ้าเอาไปแช่ข้าว แป้งที่ได้จะไม่จับเป็นเส้นเวลาบีบขนมจีน หลังจากนั้นจึงนำข้าวที่แช่ไว้ไปสงใส่กระบุง เพื่อให้ข้าวสะเด็ดแห้ง คนโบราณจะนิยมใช้ใบสะแกหรือใบมะละกอมาปิดปากกระบุง เพื่อช่วยให้ข้าวไหม้เร็วขึ้น คำว่าไหม้หมายถึง การหมักข้าวให้เกิดความร้อน จนทำให้เมล็ดข้าวเปลี่ยนสภาพเป็นแป้ง เริ่มเละ เปื่อย ยุ่ย มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนั่นเองค่ะ แต่ในปัจจุบันนิยมใช้ถุงพลาสติกคลุมแทน เพราะใบสะแกหรือใบมะละกอจะทำให้ข้าวติดสีเขียว เราจะหมักข้าวไว้อย่างนี้ สาม วัน ในตอนเช้าและตอนเย็นของแต่ละวัน จะต้องล้างน้ำและกระทอก หมักไว้จนกว่าจะไหม้ เมื่อครบ สาม วัน ข้าวจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น และเมื่อลองบีบดู ข้าวจะเละเป็นแป้ง ขั้นตอนต่อไป นำข้าวที่ได้มายีให้ละเอียด ค่อยๆเติมน้ำ เพื่อให้ได้เนื้อแป้งที่ละเอียดยิ่งขึ้น กรองแป้งที่ได้ แล้วพักไว้ให้แป้งนอนก้น หลังจากที่แป้งนอนก้นแล้ว ให้ตักน้ำที่ลอยอยู่เหนือแป้งทิ้ง เทแป้งใส่ถุงผ้าดิบ แล้วมัดด้วยเชือกให้กลายเป็นลูกตุ้ม ปล่อยให้แป้งสะเด็ดน้ำ
ไม่มัดมัด นั่นแหละมัดเลย เออนั่นแหละ อ่าทีนี้เอาผ่านผ้าตัดตาไว้ เอาเสร็จขั้นตอนอันนี้ขั้นตอนกรอง เสร็จขั้นตอน
หลังจากที่แป้งสะเด็ดน้ำแล้ว ให้นำแป้งออกจากถุง ยีให้ละเอียด แล้วปั้นเป็นก้อนกลม เรียกว่า ลูกแป้ง นำลูกแป้งที่ได้ไปต้มน้ำร้อนในหม้อ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อให้เนื้อแป้งสุกพอประมาณ สังเกตสีที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย แป้งจะมีลักษณะลื่นขึ้น
เฮ้ย ฮักเลย
จากนั้นจะนำไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบ
อันนี้คือหมุนไปเรื่อยๆเหรอ
อือฮึ คำเอามือลูบๆเหมือนล้างอ่ะเฟิร์น
อ๋อล้าง
เออ
เฮ้ยเขาลืมทากันแดด
ไปนี่นะคะ เรากำลังจะไปตำตำแป้ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ที่ที่มีครก <laughs> เอาใหม่ไหม นี่นี่เรากำลังจะไปตำแป้งเส้นขนมจีนกันนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เย้
ครกที่เราใช้ในการตำแป้งคือ ครกกระเดื่องหรือครกมอง ชาวบ้านนิยมทำไว้ข้างยุ้งข้าวเพื่อความสะดวก ครกกระเดื่องเป็นครกตำข้าวที่มีการพัฒนาการสูงกว่าครกมือ คือ ทุ่นแรงมากกว่า ตำข้าวได้ปริมาณมากและเร็วกว่าการตำด้วยครกมือ
เออเออ
จ้ะ
ขาดนะ
ค่อยๆกันเลยเออ เออ
วัดน่ะระวังขาดเบาๆหนูเบาๆ
ไม่ต้องอย่าไว้หลายนะค่อยๆเออ
เนี่ย ปืน
เอาขยำ
เดี๋ยวต้องไปขยันเดี๋ยวหนูต้องตามก้อนแป้งไป
เอาได้หรือว่าแหววเอ้ย
เอา
ขยับขึ้นเออ
เอา
ติดจากเฮ้ย
เอาถังมาหนูเอาถังให้ยายไป
เนี่ยไอ้ติดข้างนี้เลยไม่ออกชามันค่อยโคกหลังดู
อันนี้ยังยังเกี่ยวไปขยำอันนี้ตำแรกแล้วอันเนี้ยตำแรก
ตามเสร็จแล้วต้องไปขยำเย็ด
จ้ะ
แล้ว
เวลาดูว่าเวลาตำได้ที่แล้วเนาะ
จ้า
อืม
เนื้อมันจะเนียน
จ้า
ใช่ไหมจ๊ะ
อืมเนี่ยเนี่ย
เนื้อมันจะเนียนเนาะ
เนี่ยเนี่ยเหนียว
จ้า
เหนียว
อืมเนี่ย
เหนียวแป้งเหนียวนึบ
เนียน เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปนวดแป้งกันนะคะ
เมื่อมาถึงบ้าน เราก็จัดการนำแป้งที่ได้ลงไปนวด
คนนี้ทำแบบนี้คนนี้ นั่นแหละแม่น่ะเออนั่นยางไปเออนั่นคนกลับกันมังไว้เออนั่น
นวดเหมือนนวดแป้ง
ค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไปทีละนิด จนได้เนื้อแป้งที่ขาวเนียน ตักแป้งใส่ผ้าขาวบาง กรองเพื่อให้ได้เนื้อแป้งที่เนียนยิ่งขึ้น
เอาคนนี้ คนเนี้ย เอารีดออกไปอีกเอา
รีดน้ำ
หมุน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 
รีด เอารีดออกไปค่อยหมุนไปหมุนไปหมุนแล้วบีบไปแป้งลงไหลไป ค่อยๆบีบค่อยๆบีบบีบไปบีบไว้บีบไว้บีบไว้บีบไปเลยบีบบีบนี่บีบ
เออบีบด้วยบีบด้วย
อันนี้คือวิธีอะไรคะ
การการรีดแป้งนะ
การรีดแป้ง
บีบเลยเหรอคะ
ให้บีบเลยนี่
บีบเลยบีบแป้งให้แป้งมันลิ้น
บีบอ๋อบีบ
บีบแป้งวิ่งออกกันนะเออ
อ๋อ
ไม่มี แป้งนี้
มันจะกระเด็นใส่บ้าน
มันความง่ายๆเลยเลย
ไม่ มันไม่ออกเลยคุณ
คน
พอเด็ดมองออก
พอ ดูแป้งนี้
อันนี้ อันนี้คืออะไรจ้ะยาย
แว่น
แว่นบีบแว่น
บีบเป็นขนม
แป้ง
อุปกรณ์ที่เห็นคือ แว่นโรย ในปัจจุบัน แว่นโรยที่ใช้ผ้าแทบไม่มีการใช้งานแล้ว เนื่องจากการใช้แว่นโรยแบบใหม่ที่เป็นสแตนเลสทรงกระบอก มีความสะดวกและรวดเร็วกว่าเดิม ทำให้การใช้แว่นโรยแบบในอดีต หมดความนิยมไปในที่สุด
ไป เอาให้เป็นเส้นเลย
ก้มก้มเอาบีบเลยบีบบ้วนเลย
เอาบีบเอาแรงๆ
หมุนเลยหมุน
หมุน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 
หมุนมือหมุนอย่างนี้
เออ
เออสวยมากสวยมาก
บีบไปบีบเข้าบีบเข้า
บีบบีบหมุนแป้งในนั้นเลยลูก
เอาทีเดียวให้มันหมด เอาทีเดียวให้หมด
หมุนค่ะ
เอามือลูดออกไปมือลูดไป
เอาเอาผ้าอันนี้ หมุนหมุนหมุนไปนี่ค่ะหมุนหมุนเออบีบเลยทีนี้
งานไปข้างบนใต้
อ่ะพอ
หยุดไง หงายขึ้นหงายขึ้น
ไหนขึ้นอ่ะหนูมาท่าหนูหนู
เออทำไปเรื่อย
เมื่อเห็นเส้นลอยขึ้น จึงใช้กระชอนตักลงไปพักไว้ในน้ำเย็น
เอาพอ
อ่ะหนูไปล้างน้ำในถังนั่น
ไม่ทำมามา
หนูล้างหนูหนูล้างเลย
ล่างล่างล่างทำมัน
โอเค
เอาล่าง
ใส่ ใส่ในน้ำพอพอไปใส่ในน้ำนู้นลูก
ใส่น้ำ งอมลงงอมใส่น้ำเย็นงอมลงน้ำเย็นงอม
งอมลงงอมลง
ความความความนะความความ
เทออกเทออก เออ
ดูว่านี่ดูตาไว้ดูตาไว้หนู จำจำ
ตั้งสูตรหมุน
Behind the scene ของจริง
ถ่ายถ่ายด้วยถ่ายตรงนี้ด้วย
Behind the scene ของจริง
โอ้
ทางนี้เห็นเต็มเต็ม
ก็มุ่นปล่อยหมดเลยกันนะ
อุ้ย
พอกับมันเป็น
โชว์สิน้องปื้มฝีมือน้องปื้มเป็นยังไงบ้าง อุ้ย
นางมา นาง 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 นางคนนั้นมา เอานางจับ จับเป็นไหมยายปินบอกเด็กน้อยหนึ่งไร
ขั้นตอนต่อไป จับเส้นขนมจีนให้เป็นแพ
ในการจับเส้นขนมจีนนะคะ
เนี่ย วิธีทำแล้วก็ควงขึ้นอย่างนี้ ควง
เอาใจมือเออ
ควงมือแบบนี้ จะอาศัยนิ้วนี้สิจับจับให้หมด
เออ อย่างนั้นแหละเฟิร์นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเฟิร์นแต่เฟิร์นต้องจับให้หมดมัน
จับด้านนี้ เนี่ย
ใช
เอ่
ได้ไหมคะ
อใช่ได้จ้ะได้เอาวางวิธีวาง
ได้อยู่แต่ว่าไม่สวย
น้ำก่อน ไว้วาง
วางเรียงในกระด้งที่ปูรองด้วยใบมะยม ป้องกันไม่ให้เส้นติดกระด้งนั่นเองค่ะ
นี่เดี๋ยวก็
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
จบแล้วของเขาเมื่อกี้ อันนี้เรียกว่าอะไรนะพ่อใหญ่
ตัวไก่ ตัวไก่โอก
อันนี้คือไก่โอกนะคะ ไอ อ่ะ เอาแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
กินได้เลยอร่อย
ชิม ชิมค่ะ ไก่โอก
เขาจักไก่โอกไก่แช่
อืม อร่อยไหม เหนียว
เหนียว
เหนียวนุ่มค่ะ
เหนียวมันต้องทำเนี่ย
นี่ อันนี้สวยแล้วนะ รอบสองนี่สวยแล้ว
ก็เรียกขี้มาทีนี้
อันนี้คือเส้นที่มันขาดขาดแล้ว
อันนี้มันก็ไม่ขี้เหร่นะเนี่ยเฟิร์น
ใช่
ก็จะมาวางตรง
อ่ะเนี่ยต้องมา
จ้ะเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วก็กินอร่อยเหมือนกัน
กลาง อันนี้เราทำ เราทำเป็นหัวก็จะเรียงเรียงเรียงสวยๆให้มันเป็นกลม
จ้ะ นั่นเด็กแบบที่ก็ขายเห็นไหม
ออกนึกขึ้นมามันก็จะสาวออกสาวออก
ๆค่ะ อันไหนที่มันขาดๆเราก็จะวางตรงกลาง แล้วก็เอาอันสวยๆวางวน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 
จ้าวางตรงกลาง อ้า ววนทับไปเรื่อยมันจะได้ไม่เห็นอันนี้
อืม
นี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วค่ะ
และนี่ก็คือเส้นขนมจีนของพวกเราเองค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เอา
เสร็จแล้ว
พร้อมกินได้เลย
หนู หนูคนนี้พนมมือก็ขอบคุณอาจารย์เขาซะขอบคุณค่ะ
จ้า
ถ่ายรูปกล้องเลยเออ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 
จ้าไป
ย่ำ เดี๋ยวเราจะมาทานขนมจีนที่เราทำเสร็จแล้วให้ดูนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะว่าอร่อยแค่ไหน